สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล เช้านี้ก็จะมาจุดเตา เพราะว่ามีนัยยะสำคัญก็คือ การจุดเตาครั้งนี้ผมก็จะจุดไว้ เพราะว่าไม่ได้อบ จุดไว้แล้วก็จะไปทำธุระ เสร็จแล้วค่อยกลับมาเผาใหม่ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ เตามันร้อนอยู่แล้ว เวลาเรามาเผาจริง ก็จะลุกติดไฟง่าย ก็ด้วยสาเหตุมาจากก็คือ บางครั้งท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านเคยทำมาแล้ว บางทีการเผาถ่านแต่ละครั้งนั้นจะเผาไม่สำเร็จใช่ไหม เมื่อเราเผาไม่สำเร็จในวันนั้นหรือว่าในครั้งนั้น เราก็กลับมาเผาใหม่เป็นรอบที่สอง แต่ผลปรากฏว่าการเผารอบที่สองนี้ การลุกติดไฟหรือว่าการเผาถ่านภายในเตาเผาถ่านไร้ควันของเรานี้ จะติดง่ายและไม้ก็ขายแก๊สเร็ว อันนี้แหละครับ ซึ่งเป็นสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องที่ผมทำการอบเตามาก่อนเผา อันนี้ก็คือผลลัพธ์และประโยชน์ที่ได้ การเผาถ่านแต่ละครั้งนั้นถ้าผมไม่อบนี้ผมจะไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยประมาณสองชั่วโมงที่จะทำให้เตาร้อนครับเนี่ยวันนี้เป็นเวลาประจวบเหมาะพอดี ผมจะต้องเดินทางไปทำธุระก็คือจะไปตลาดทุกเช้า แต่ตอนนี้จะต้องจุดเตาไว้ก่อน เพราะว่าเตานี้ไม่ได้อบเลย เพิ่งใส่ไม้เสร็จตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ เช้านี้เดี๋ยวผมมาจุดเตา warm up สำหรับเตานี้ก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มงานกันเลยครับ อุปกรณ์ชุดแรกการจุดเตาก็มีไม่มากครับ ก็มีแค่นี้ครับ เชื้อเพลิงเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม้ฟืนเล็กครับ เราก็วางฟืนไปเลยครับ นี่ การวางฟืนก็พยายามจะทิ้งลงครับ ให้ประสานกันครับเป็นระบบครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราจุดเชื้อเพลิงก็จะได้ไหม้ง่ายครับจุดเชื้อเพลิงเลย ครับ วางไว้ที่ฟืนเล็ก นี่เลยครับ จะสังเกตว่า ข้างในตะแกรงยังไม่มีฟืนใช่ไหมเราก็วางฟืน เล็กๆแบบเนี้ย ไว้เสริมไว้ให้ ให้เกิดความร้อนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อไม้ฟืนเล็กอยู่ข้างนอกหน้าเตานี้ติดแล้ว ไฟก็จะดูดดูดเข้าไปเห็นไหม โน้มเอียงแล้ว โน้มเอียงเข้าไป ความร้อนก็จะไปโดนฟืนก็จะลุกติดไฟแค่นี้ครับคือกระบวนการ การจุดเตา เอฟ ห้า อี ครับ การประกอบของหัวเตาก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับเห็นไหมเราเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วครับ นี่คือ ถ้วยสำหรับที่ครอบ เตาตรงนี้ โอ้ยร้อนละครับ เห็นไหม ใจเย็นๆครับช่วงนี้เพราะว่าเราไม่ได้จุด เตาจริงเราก็เผาไปเรื่อยๆอุ่นเตาไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบเร่งเกี่ยวกับ เร่งไฟให้ลุกท่วมท่อแกนกลางเหมือนกับเราเผา จะแตกต่างกันกับ ที่ว่าเราเผาจริง ตอนนี้เราก็อุ่นเตา อบไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ควันก็หายไปหมดแล้วเห็นไหม ครับ ไม่มีแล้ว ต่อไปก็จะเพิ่มขนาดไม้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เพิ่มไม้ฟืนขนาดใหญ่เข้าไปได้เลย วางค่อยๆครับ เนี่ย เบาๆวางเบาๆแบบนี้ เดี๋ยวรอจนกว่า ฟืนนี้ลุกติดดีเดี๋ยวค่อยมาชม เห็นไหม ได้ยินไหม เสียง ใกล้เข้ามาแล้ว อืม เดี๋ยวนำฟืนใส่เข้าไปลึกๆก่อนนำฟืนเข้าไป นี่ ครับ เศษไม้ฟืนเล็กๆที่เราจุดก่อนหน้านี้ เราก็ ใช้เหล็กคีบใส่เข้าไปเลยครับ เพื่อเพิ่มปริมาณในห้องเชื้อเพลิงของเตา เอฟ ห้า อี ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไป ส่วนหนึ่งเราก็ใส่ ที่ท่อแกนกลางได้เลยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหม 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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อ่า นี่ อ้าว มาอัปเดตเพิ่มเติมครับ เห็นไหม เนี่ย เปลวไฟก็จะลุกแบบนี้ครับ เราไม่ต้องเร่งให้มากก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะ เผาจริง อย่างที่ผมบอก พอเพิ่มปริมาณฟืนตัวนี้ ไฟในท่อแกนกลางก็จะลุกแบบนี้ การจุด ระยะเวลานั้นก็แล้วแต่เราครับ เราดูที่เนี่ย จับที่ขอบเตาเนี่ย ถ้าร้อนมากๆเราก็หยุด หรือว่าเราก็ไปทำธุระต่างๆเกี่ยวกับ ที่ค้างไว้แล้วเราค่อยกลับมาเผาใหม่ อย่างเช่น อีกกรณีหนึ่ง ผู้ที่มีงานมีการทำประจำตอนเช้ามาหลังจากที่ เมื่อวานเราใส่ไม้เสร็จสับเรียบร้อยตอนเช้ามา วันนี้เราจะไปทำงานประจำเราก็จุดเตาแต่เช้ามืดเลย จุดทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยไว้ครับ แต่เราก็ต้องดูแลเตาของเราดีๆว่าบริเวณเตาของเรามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ขนาดไหน เพราะว่ากลัวการ ไหม้หรือว่าติดไฟได้ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเราทิ้งเตาไว้ ช่วงนี้ก็มีลมกันโชกแรงนะครับ อันนี้ก็คำนึงถึงด้วยระมัดระวัง หรือไม่เราก็ปล่อยจนถ้ามีเวลาก็ดู ถ่านดูอะไรให้มอดสนิทเราค่อยไปทำงานครับ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษๆหรือว่าสองชั่วโมงก่อนไปทำงานแบบนี้ก็ได้ครับ ตื่นแต่เช้าหน่อยอ้าวครับ ผมก็จะ พอเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับการเผาจริงหลังจากที่ผมกลับมาจากการทำธุระเสร็จครับ อ่ะกลับมาจากทำธุระเสร็จแล้วเรียบร้อยเราไปดูเตากัน สำรวจดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่า โอ้ ร้อนๆอุ่นๆ โอ้ ถึงขั้นร้อนเลยครับ ดูด้านในสิ เขี่ยมาดูก่อน โอ้ถ่าน โอ้ เห็นไหม เนี่ย แบบนี้เราก็พร้อมที่จะจุดเตาได้เลยครับ เตาเราก็ลุกติดดีเลยครับนี่ แบบนี้ อ่ะ มีเศษเอาออกให้หมดครับ อ่าเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เริ่ม จุดเตากันได้เลย นี้ ไม้ฟืนเล็ก นะ วางเลยครับ วางประสานอย่างที่ผมบอก จุดเชื้อเพลิงเลย อ่าจุดเตาในช่วงแรกก็จะมีควันบ้างครับ นี่ มีแต่ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า เตาของเราร้อนอยู่แล้ว ไม้ฟืนเล็กพร้อมที่จะไหม้อันนี้ก็คือข้อดีครับ เดี๋ยวรอให้ไม้ฟืนเล็กตัวนี้ไหม้ดีก่อนเราค่อย นำไม้ใหญ่ใส่เข้าไป ครับเดี๋ยวคอยชมครับ ถ้าไม้ฟืนเล็กติดดีแล้วก็จะสังเกตเห็นท่อแกนกลางมีเสียงแบบนี้ครับ เห็นไหม ปึ๊บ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 แบบนี้ หลังจากนั้นการปฏิบัติเราก็นำฟืน ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ครับ นี่เลย ใส่ค่อยๆนะ อ่า ถ้าเราใส่แรง บางครั้งไม้เล็กๆก็จะดับ แต่นี่เห็นไหมผมใส่ค่อยๆควันก็ไม่มี ครับ หลังจากนั้น เพิ่มไปอีก สองชิ้นเลย นี่ ใส่เข้าไป อ่า เห็นไหม เริ่มแรงขึ้นเริ่มดังขึ้น สังเกตเห็นมีเปลวไฟ เราก็สามารถนำฟืนเล็กๆใส่กระตุ้นเข้าไปอีกในท่อแกนกลางครับ เนี่ยใส่เข้าไปเลย แบบนี้ ไม้แห้งๆที่เตรียมไว้ อัดใส่เข้าไป เนี่ย เห็นไหม นี่เลย มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมครับเวลา ไม้ฟืนใหญ่ของเราติดดี ก็จะลุกเร็วแบบนี้ครับ นี่แหละเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ ถ้าเราจุดไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าเราตั้งใจจุด เผื่อล่วงหน้าไว้เราไปทำการทำงานทำธุระอะไรกลับมาเสร็จแล้วเรามาเผารอบสอง ครับ การลุกไหม้ก็จะดี รวดเร็วแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเตาเราร้อนอยู่แล้วครับ ในเมื่อ ไม้ในเตาของเราพร้อมที่จะ ไหม้ หรือว่าพร้อมที่จะ ได้รับความร้อน พอมาเจอความร้อนซ้ำสองก็จะยิ่งดีแล้วก็เร็วรวดเร็วแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมา อัปเดตช่วงที่มีปฏิกิริยา ดีกว่านี้หรือว่ามีความ แรงดัน การเผาไหม้ต่างๆก็จะมาอัปเดตต่อไปเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ผมคุยอยู่ไม่นานเมื่อจุดไปก็ได้ลุกแบบนี้ครับนะ เอาเดี๋ยวค่อยมาชม ในช่วงต่อไปครับ มาอัปเดตอีกช่วงครับ เริ่มมีแรงดันแล้วครับเห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปชมกันใกล้ๆครับ เสียงมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ อันนี้แรงดันออกมาแล้ว จะสังเกตได้ว่าวันนี้ปิดเตาได้ดีมากเงียบเลย ไม่มีเล็ดลอดออกมาเลยควัน วันนี้ปิดเตาดีครับหรือว่าครั้งนี้ ไม้ฟืน เราก็ใส่เข้าไปอีกครับพยายาม บังคับไฟช่วงนี้สำคัญที่สุดเลย ครับเนี่ย พยายามอย่าให้อ่อนเด็ดขาด แต่ถ้าเราใส่เข้าไปลึก การเผาไหม้ก็จะ ไม่สมบูรณ์ เราก็ดูจังหวะด้วยเนี่ยเห็นไหม จะเป็นลักษณะนี้จะมีควันผสมออกมา แต่ถ้าเรา ดึงออกมานิดนึงครับดูจังหวะไฟด้วยเวลาปฏิบัติครับนะเวลาช่วงเนี้ย ดูถ้า ไม่ดีเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ปล่อยไม่ต้องดันเข้าไป แต่ถ้าอ่อนลงอีกเราก็ค่อยๆดันเข้าไป เดี๋ยวผมจะทำให้ชมแบบนี้ นะเนี่ยเข้าไปแบบนี้ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะดันเข้าไปลึกๆเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องควันเห็นไหมนะ ทำให้ชมอีกหลายๆอย่างครับ เอาเข้าไปลึกๆแบบนี้ ไม่ดีก็จริง แต่ว่าจะเป็นการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ จะมีควันผสมขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ นะเห็นไหมจะขาดตอน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มมี เริ่มมีควันเริ่มขาดตอนเริ่มสีแดง สีค้ำๆเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย เราก็ดึงออกเดี๋ยวผมจะดึงออกปั๊บ ดึงออกมานิดนึง ดึงออกมานิดนึงเนี่ย การเผาไหม้ก็จะดีขึ้น เนี่ย เราทำได้และควบคุมได้ครับแบบนี้นะ เวลา ช่วงเผาไหม้แรงดันหรือว่าช่วงเผาไหม้ควันบ้าออกมา ขอให้ปฏิบัติดังนี้แต่ถ้าเราดึงออกมาก ก็จะมีการวูบๆดับๆแบบนี้ เนี่ย เร็วมากครับ จากที่ผมบอกเลยว่าไม่เชื่อก็ลองทำดูนะ เราลองเผา ก่อนก็ได้ตอนเช้าเผาทิ้งไว้ ก่อนไปทำงานตอนเย็นมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเผาง่ายขึ้นอันนี้เหมาะสำหรับ มือใหม่มากๆเลยหรือว่ามือเก่าก็ได้ถ้าอยากจะเปลี่ยน บรรยากาศหรือว่าเปลี่ยนแนวทางดูว่าลองเผาแบบนี้ดู ลองไปเลย ก็เหมือนกับการอบครับแต่ว่าการเผานี่จะดี มันจะต่อเนื่องเลย ถ้าอบนี้เราจะทิ้งไว้เป็นคืนไง พอตอนเช้าตอนอะไรมาเตาก็ เย็นลงมากเงี้ยแต่ถ้า เราไปทำธุระ กลับมาแบบผมเนี่ยเทสแบบผมไปตลาดไปอะไรกลับมา ไปส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนโรงเรียนเนี่ย แล้วกลับมาเผาก็จะได้เร็วขึ้น และประสบผลสำเร็จง่ายขึ้น ต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตช่วงไม้คายแก๊สกันครับ ครับได้เวลา ไม้คายแก๊สเต็มที่แล้ว เดี๋ยวผมจะมา แนะนำว่าไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีการดูอย่างไร การดูไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูตรงไม้ฟืนครับนี่ ถ้าไม้ฟืนของเรานะจุดไปแบบนี้ ถ้าไม้ฟืนไหม้ ล่นลงมาแบบนี้ครับหมดหมดไปเรื่อยๆแล้วแก๊สไม่มีอาการดับวูบหรือว่าไม่มีปฏิกิริยาที่ว่าอ่อนตัวลง อันนั้นก็แสดงว่าไม้จะคายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เต็มที่แล้ว แต่ในทางกลับกันถ้าไม้ฟืนของเราหมด แบบนี้ แล้วแก๊สเกิด การวูบวูบดับดับแบบนี้ก็แสดงว่าการคายแก๊สของไม้นั้นยังไม่เต็มที่ วิธีการปฏิบัติเราจะต้อง นำฟืนใส่เข้าไปอีกครับอัดเข้าไปเรื่อยๆ รอจนกว่า ให้เป็นสถานการณ์แบบที่ผมบอกก็คือนี้เห็นไหม จะสังเกตได้ว่าไม้ฟืนออกมาแล้วไม่ไม่ออกมาข้างนอกครับ ต่อไปก็จะดับไปเอง แล้วหลังจากนั้น ไม้ในเตาก็จะคายแก๊สออกมาไหม้ตัวเอง อันนี้คือหลักเกณฑ์การดูง่ายๆ กับการคายแก๊สของไม้ เพราะว่าหลายคนจะสับสน บางครั้งก็สงสัยว่าอ้าวไม้คายแก๊ส เต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว บอกกันว่า แก๊สจะไม่ดับ การไม่ดับนั้นก็จะต้องให้แก๊สนิ่งเสียก่อนหรือว่าเสถียรเสียก่อน จะมีหลายอย่างมากหรือว่านานมากกว่าแก๊สหรือว่าไม้จะคายแก๊สนานขนาดนี้ครับนะ เนี่ย เห็นไหม ฟืนเริ่มไหม้จะหมดแล้ว เนี่ย การคายแก๊สของไม้ก็ไม่มีปฏิกิริยาที่จะอ่อนตัวลงเลย นะก็แบบนี้ คลิปนี้ก็จะได้มาอัปเดตเกี่ยวกับ การคายแก๊สของไม้ว่าเป็นอย่างไร ครับ ให้ดูอย่างไรถึงจะ ดูถูกว่า เราจะมั่นใจว่าอันไหนคือไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจ บางครั้งเราก็จะได้พักผ่อนบ้าง แต่ก็พักผ่อนอยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไกลเพราะว่าจะเกิดอันตราย ในการ ไฟไหม้เพราะว่าการคายแก๊สของไม้นั้นจะรุนแรงมาก ความร้อนจะแผ่รัศมีไปติดไม้อื่นๆหรือแม้กระทั่งว่าเราเผาอยู่บ้านที่ไม่มีโลงเตาแบบนี้ ลมก็เป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญ ที่จะทำให้เกิดอันตรายได้ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเห็นไหมครับ ตั้งแต่ผมพูดมาอัดคลิปมา จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม้ฟืนของเราไหม้ก็จะหมดแล้ว การคายแก๊สของไม้ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ ก็คงจะไหม้ หมดแล้วเนี่ยมอดหมดแล้วครับเนี่ย เห็นไหม เมื่อก่อนนั้นจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยครับ จะวูบทันทีแก๊สตัวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ตัวแล้วคงที่แล้วเขาเนี่ย เรียบร้อยต่อไป เตาของเราหรือว่าก้นเตาก็จะเย็น เนี่ยถ่านของเราก็จะมอดไป แต่สิ่งที่ทำงานต่อไปก็คือไม้จะคายแก๊สไปเรื่อยๆนะ จะนานเท่าไหร่ก็ประมาณสามชั่วโมงครับ สำหรับเตาของผมทุกครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ หยุดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน การเผาถ่านก็จะสำเร็จแล้วเรียบร้อยไม้คายแก๊สแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นการเผาครั้งที่สองของ ท่อแก๊สใหม่หรือว่าท่อแกนกลางใหม่ครับผมก็จะได้มาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะว่าบางครั้งผู้ที่เข้ามาใหม่ก็จะต้องมาศึกษาแล้วก็ มาหาความรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าการเผาถ่านนั้นเป็นอย่างไรก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ เข้ามาชมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ท้ายคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ